เตาใส่รถ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่บ้านวังเมาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็เก็บภาพว่าฝากหน่อยๆนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังเนาะพี่น้องเนาะกำลังว่าสิโยกย้ายเมื่อเนาะพี่น้องเนาะคือวันที่หกคุณเขาจะสิไปบ้านเครื่องเข้ากาดเนาะพี่น้องเนาะที่หาเขาก็สิได้เดินทางมาบ้านเครื่องเข้ากาด ตอนนี้ แผนกเขาไว้เขาก็สิได้เก็บ เครื่องเวทียังเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเรียบร้อยหมดขยะขยะเดี๋ยวเพิ่นสิอนามัยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บหมด ก็ร่วมโตกันอยู่ทางเบื้องพูนพี่น้องร่วมโตกันอยู่ทางเบื้องนั้น จะน้อยเขาก็ กลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับเมื่อพุ่นแหละสำนักงานพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งตอนนี้กำลังสิว่าเงินคนว่อยกำลังสิออกเนาะพี่น้องเนาะ กลับเมื่อหาลูกหาเมียบางคนก็ได้คนว่อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคนทำมาหากินคนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องกำลังร่วมกันเนาะโอ้โหหลายชีวิตได้พี่น้องขนาดว่าแต่คนว่อยกับธรรมดาเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันว่าสิเป็นทั้งอัน นักเสพนักร้องเอาพันได้เว้าเด้พี่น้องตัวนี้นะ นักเสพนักร้องก็ยังบ่ทันได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะการใส่จ่ายมันก็สิ้นเปลืองหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะกันไปโรงงานหม่องใดก็โอ้ยคันบ่พี่น้องบ่อุดหนุนบ่อันนั้นก็ ก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นไปบ่ได้
ได้แต่เอาเอามา
ต้องอุดหนุนซอยกัน มันก็ต้อง ช่วยกองทัพเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้
เขตใด มึงบอก
นี่นะพี่น้องเนาะกำลังเพิ่นกำลังสิคิดไล่เงินให้ว่ามันมีจากงานจากงาน ของคอนวอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดว่าบ่ทัน ยังมีนักเสพนักฮ้องดีเจนั่นอีกได้นี่พี่น้องเนาะ ต้องใส่คนหลายเด้พี่น้องยังขี้ไล่กันห้าสิบชีวิตเนี่ยพี่น้องในวงดนตรีเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอื่นอีก บ่เว้าเรื่องหางเครื่องบ่ต้องเว้าเรื่องเงิน โคโยตี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเหลือมันก็สิประมาณแปดสิบชีวิตนี่แหละมาไล่เบิ่งคักๆก็ได้ก็อยู่ประมาณนี้ เนาะพี่น้องเนาะใส่รถก็ตอนนี้ประมาณหกคันเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นอยู่นี่คือหาคันคือรถเสียมาเสียน้ำรองเมื่อแล้ว นี่เด้อพี่น้อง <coughs> ใส่รถก็ประมาณ หกคันเนาะพี่น้องนี่ก็อยู่นี่ก็สามคันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ประมาณนี้สามคันแล้ว ก็อยู่พุ่นอีกอยู่พุ่นอีกเอ่อ สองคัน นี่เด้อพี่น้องคันที่หก <laughs> หรือว่าคันที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเสียน้องห้องก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ใส่รถมอเตอร์ไซค์นะมาใส่รถหน่อยมันกำลังจ่าย แจกจ่ายเงินกันเนาะพี่น้องเนาะให้ คนด้วยบางคนก็ลูกเมียมาปาลูกว่าเมียมาไล่เว้นไล่เว้น เพิ่นก็สิขึ้นฮอดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมียบ่ว่าไผเด้พี่น้องเอ้ย เมียก็คล้องคอยถ่าอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะผัวมาหาเงินคือว่าอะไร อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ อยู่ประมาณนี้ตัวนี้นี่ก็คือรถสองล้อก็อยู่เบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะนี่นี่เด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เก็บขยะซะก่อนเนาะพี่น้อง แล้วเราก็สิเก็บขยะให้เพิ่น อยู่ในไหหน้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายัง เราต้องทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เครื่องขึ้นครบหมดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นครบหมดทุกหม่องทุกบอน เครื่องรถก็ได้ เนาะพี่น้องอยู่ประมาณนี้เพราะว่าอย่าง เอ่อ การเดินทางนี่มันค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันมันก็แพงคือยุคคู่มือนี่แฮงเนาะพี่น้อง อันตรายหลาย นี่แหละ รถจาก็อยู่ประมาณนี้ตัวนี้ กำลัง พี่น้องเนาะ อุ้ยออกไปได้ทางนั้นเด้ จังได้กระยาพี่น้องเนาะก็ฝากวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนไว้ในอ้อมใจของพี่ของน้องสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากไว้บ่ฮักน้อยๆแต่ว่าฮักให้ดนๆแล้วพี่น้องเด้อบ่ขอฮักหลายดอก เบิ่งที่ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นไปปึ๊บเพราะว่าโอ้ยไปลงหม่องใด เบียร์บ่ได้ขายนี่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมันลบทุน จักสิเอาหยังมาจ่ายลูกน้องจักสิเอาหยังมากิน จักหยังสิเอามาใช้พ่อบาทค่าเดินค่านี่เนาะพี่น้องเนาะมันจำเป็นเด้พี่น้อง แต่ว่าไปลงหม่องใดก็ต้องว่ามี เอฟ ซี มี แฟน เอฟ ซี นะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนๆเขาจะเอาไป สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะมาเล่นมาจัดเจอน้ำกันบ่ซื้อบ่ไรก็บ่หาก็มาเล่นน้ำกันเนาะพี่น้องให้กำลังใจกัน พี่น้องเนาะ ทางลูกเล็กแดงไปน้ำกันพี่น้องคนทำมาหากิน คนกลางคืนว่าซั่นเถาะ คือพ่อใหญ่เดนนี่สบายแล้วเนาะพ่อใหญ่เดนนี่เนาะ <laughs> ลาว เตรียมเครื่องที่จะ กลับสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะ สิกลับสำนักงานพุ่นแหละพี่น้องบัดนี้ ก็จนวันที่ หกจึงสิไปเครือเข้ากาดเนาะพี่น้องเนาะเขาสิไปตั้งเครื่องกันวันที่ห้ามื้อนี้วันที่สามบ่ แล้วก็วันที่หกนี่ก็เขาสิไปเครือเข้ากาดที่หาเขาเดินทางแล้วก็เขาพักมื้ออื่นแค่มื้อเดียว เนาะพี่น้องมื้อมื้อที่หาเขาก็เลยเดินทาง วันเครือเข้ากาด แต่วันที่เจ็ดเขาก็ไปต่อเลยเด้อพี่น้องอยู่บ้านดงขวางวันที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่เจ็ดนี่อยู่ดงขวางเด้เนาะ แล้วก็วันที่แปดเขาไปไล่กระทาง แม่นบ่ วันที่แปดเขาไปไล่กระทางเนาะพี่น้องเนาะ แต่วันที่เก้าพี่น้องลบมาบ้านนาคู่คำเถา โอ้ยพี่น้องเนาะ ลบมาบ้านนาคู่คำเถาวันที่เก้า วันที่สิบกลับไปปงดงอีกพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ วันที่สิบเขาไปปงหลงเลยเนาะ วันที่สิบดงขวางเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลืม วันที่ที่สิบดงขวางเนาะพี่น้องเนาะ แม่กระทางนี่คือวันที่แปด วันที่เก้านี่เฮาสิมานาคู่
มันมีดงขวงเลยไล่กระทะไล่กระทะแล้วกลับมาคู่
เอ่อวันที่เจ็ดนั่นเฮาไปดงขวาง เนาะพี่น้องเนาะอยู่ประมาณนี้นี่ล่ะอยู่ เกนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ติดตามเพจเอา
เออให้พี่น้องติดตามเพจหรือว่า อันนั้นนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิแจ้งเฮาจะสิแจ้งรายงานอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหแต่วันที่หกนี่อยู่เครือเขากาด วันที่เจ็ดนี่อยู่ไสของหัวหน้าวันที่เจ็ดนี่อยู่ไส อยู่บ้านใด ดงขวางบ่
วันที่เจ็ดบ่แม่น
ที่เจ็ดดงขวางวันที่แปดไร่กระทาง
ไร่กระทะ
เลยไร่กระทะบัดนี้วันที่เก้านี่นาคู่วันที่สิบ
อยู่เพียกา
บ้านเพียกาเนาะพี่น้องเนาะสิบเอ็ดอยู่ปงดงสิบสองอยู่ดงหนองคุณ สิบสามเข้าสงกรานต์ก็คือพระลานชัยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่พระลานใต้
อยู่พระลานใต้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ พระลานใต้เด้อพี่น้องเด้อไปเล่นไปจ้าอยู่โจนน้ำกันนี่แหละพี่น้องทีมงานอยู่นี่แหละอ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน บัดนี้ให้พี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาให้เบิ่งให้พี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี้นำ
เอาละครับสวัสดีก็แล้วกันผู้ที่เขามาใหม่เด้อ และผู้ที่เขามาก่อนนั่นเอง เอาผู้ที่มาก่อนผู้ที่มาก่อนก็มาก่อนได้จ้ะแม่เลย เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด เอาให้มันเต็มแนวบุญบ้านเฮาเลย เอาแตกบ่เมื่อแม่เลย เอาเฮ้ย สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนอาจารย์หนองว่า โสอยู่ในเมืองคนก็มีแต่กินกับสีเออมองนั่นแหละมันพักกูตัวนี้ เฮ้ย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 เอามวนเด้อพี่น้องนะมวนเด้อ เชื่อเชื่อเชื่อ
พี่น้องคลิปนี้กีสรุปไว้ซ้ำนี่ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย หรือผู้ที่อยู่กทมและผู้ที่ไปอยู่ต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี่ อย่าเจ็บ อย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี